โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านทุกๆเพศทุกๆวัยกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับพี่แนท CROZZ ZERO คนเดิมนะครับก็ใครที่เข้ามาชมคลิปนี้ยังไม่ได้กดไลค์ฝากกดไลค์ด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับวันนี้พี่มีร้านร้านหนึ่งนะครับผมที่จะมานำเสนอแก่น้องๆทุกคนเลยที่ว่าเป็นสายขี้เกียจนะครับผมอย่างเช่นพี่นะครับผมที่ซึ่งตัวเองเนี่ยเล่นหลายๆเกมนะครับแล้วก็ไม่ใช่แค่สายขี้เกียจอย่างเดียวนะครับผมเป็นคนที่ ไม่มีเวลานะครับเล่นหลายเกมเบื่อกับการฟาร์มอะไรแบบนี้นะครับซึ่งพี่ก็เป็นทุกสายในนั้นเลยนะครับก็คือพี่เนี่ยถึงใน stream เนี่ยจะเล่นแต่ Roblox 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 อะไรเงี้ยแต่ว่าหลังไมค์หรือว่าปิด stream ปุ๊บเนี่ยพี่แนทไปเล่นหลายเกมมากไม่ว่าจะเป็น Overwatch นะครับผม Apex นะครับคือเล่นหลายเกมมากๆเลยนะครับซึ่งบอกเลยว่าพี่แนทเนี่ยส่วนตัวเนี่ยก็คือเล่น Roblox แค่ใน stream แล้วก็อาจจะแบบมีนอกรอบแค่บางครั้งเนี่ยครับผมซึ่งตัวเองเนี่ยคือเกลียดการฟาร์มใน Roblox มากนะครับเพราะมันช้ามันอะไรนะครับผมซึ่งพี่แนทก็มีร้านร้านหนึ่งเนี่ยครับที่แบบ เขาจ่ายเนี่ย <laughs> ก็พูดตรงๆว่าเขาจ่ายแล้วกันเนี่ยครับผมก็คือเขาแนะนำมาซึ่งพี่ก็หาร้านแบบเนี้ยก็ค่อนข้างที่จะแบบยากนิดนึงนะครับผมเนาะก็ไหนๆเราก็เจอแล้วเราก็เอามานำเสนอแก่น้องๆคนดูเลยที่ว่าแบบขี้เกียจนะครับผมแล้วก็รับประกันว่าไม่เกรียนแน่นอนนะครับผมมีประกันใจจากพี่เองนะครับ นะครับผมไม่ต้องห่วงเรื่องเกรียนเรื่องอะไรทั้งนั้นนะครับผมร้านนี้ไว้ใจได้ดีกว่าเราไปหาแบบในเพจ Facebook หรือว่าแบบ เขาเรียกอะไรเราไปหาตามแบบคนนู้นคนนี้โพสอะไรต่างๆนะครับซึ่งอันนั้นก็คือแบบเราอาจจะโดนเกรียน ID ได้นะครับผมซึ่งบอกเลยว่าร้านเนี่ยคือมันเป็นร้านที่โดยเปิดตัวอยู่แล้วแล้วคือมีพี่เขาอันนี้พี่มาอีกทีหนึ่งนะครับผมก็มาเดี๋ยวเราจะมาดูร้านนี้กันเลยนะครับผมก็เดี๋ยว intro ร้านนะครับเดี๋ยวพี่จะขึ้นไว้ทางตอนต้นคลิปนะครับผม โอเคนะครับ ก็ใครที่สนใจร้านนี้นะครับชื่อร้านว่าเกรช็อป <laughs> ละนะ เกรช็อปละนะเนี่ยครับผมก็คือชื่อร้านนี้ก็แบบเรียกเสียงหัวเราะได้แล้วนะครับร้านกรีร้านพี่โตนั่นเองนะครับซึ่งที่พี่อยากโปรโมทให้ก็เพราะว่ามันเป็นสาขาย่อยของพี่โตยังไงล่ะ นี่ครับผมก็โอเคชื่อร้านว่า GayShop นะครับเดี๋ยวใครสนใจนะครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ Discord ไว้ใต้ description ให้นะครับอ่ะก่อนอื่นเลยถ้าเกิดเรากดเข้า Discord มาแล้วใช่ไหมน้องๆไม่รู้ว่าเราจะติดต่อกับแอดมินอะไรยังไงนะครับซึ่ง เซิร์ฟเวอร์นี้ก็เพิ่งเปิดนะร้านก็เพิ่งเปิดก็อาจจะมีคนน้อยแต่ว่าไม่ต้องห่วงนะครับมันฟาร์มได้แน่นอนอ่ะพอเราเข้ามาแล้วนะครับอันนี้จะเป็นหน้าต้อนรับนะครับก็จะมีถามว่ามีใครเข้าบ้างนะครับนี่มีใครเข้าบ้าง เราก็ดูแต่ละห้องไปเลยแล้วกันเห็นไหมมีเข้าออกนะครับนี่จะเป็นวิธีการจ้างฟาร์มนะครับผมก็คือ วิธีการจ้างฟาร์ม map ต่างๆนะครับ1คือไปที่ห้อง raid ฟาร์ม map ต่างๆ2เลือก map ที่ต้องการฟาร์ม3แจ้ง owner นะครับผมในแชทส่วนตัวอย่าเพิ่งโอนเงินเป็นไงครับมีครับผมไม่ต้องห่วงนะครับอย่าเพิ่งโอนเงินจนกว่าแอดมินจะตอบนี่ครับคือแอดมินเขาก็รับประกันด้วยนะครับก็อ่านต้องให้ครบนะครับอ่านทุกห้องให้ครบถ้าเราเข้ามาแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวพี่จะไล่ไปทีละห้องนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องประกาศนะครับรู้สึกว่าแอดมินน่าจะยังไม่ได้ทำแฟนเพจนะครับหรือทำแฟนเพจแล้วอันนี้พี่ก็ไม่ทราบนะครับเดี๋ยวจะถ้าเกิดมีเดี๋ยวก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description นะครับอันนี้จะเป็นประกาศนะครับก็นี่ครับผมทางร้านมี intro แล้วนะครับแล้วก็มีกิจกรรมด้วยนะครับผมเป็นไงครับนี่มีกิจกรรมด้วย กดอีโมจิที่ต้องการคนละ1อีโมจินี่ครับก็จะมีผู้กิจกรรมแล้วก็จะมีผู้โชคดีด้วยนะครับผมก็คนที่เราก็จะมีของรางวัลแจกด้วยเห็นไหมครับนี่ อาจจะได้ของรางวัลด้วยเป็นไงล่ะบอกเลยนะครับเซิร์ฟนี้มีแจกด้วยนะมีแจกของมีแจก Robux แจกอะไรนี่พี่ก็ ยังไม่รู้นะครับเพราะว่าร้านเพิ่งไอ้นี่นะครับอ่ะอันนี้ก็คือร้านเปิดแบบเต็มรูปแบบแล้วนะครับผมแล้วก็ยังอยู่ในการพัฒนาอยู่นะครับก็เราก็มาเข้ามาอ่านได้เลยนะครับในนี้นะครับก็เข้ามาอ่านเลยนะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของระบบยศต่างๆของร้านนี้นะครับผมก็อันนี้จะเป็นยศคนปกตินะครับฟรีก็ต้องถ้าเกิดน้องๆคนไหนอยากได้ยศนะครับก็ไปแค่ไปบอกแอดมินนะครับแอดมินก็จะเป็นแบบเนี่ยครับผมคนยศสีส้มๆแบบเนี้ยนะครับผมเนี่ย นะครับยศอะไรแบบลองไปทักเขาดูครับลองไปทักเขาดูครับเนี่ยแอดมินนี่เห็นไหมจะเป็นยศสีแดงแบบนี้นะครับหรืออันนี้ก็ได้สีส้มก็ได้นะครับ แล้วก็ อันนี้จะเป็นยศพ่อค้าเกย์ก็ต้องเติม50วอนักล่าเกย์100 <laughs> วอนะครับผมเห็นไหม แล้วก็จะเป็นยศเกย์ขั้นสูงนะครับก็คือแบบเราเติมอะไรอะไรแบบนี้นะครับผมแล้วก็มียูทูบเบอร์นะครับนี่ยศยูทูบเบอร์ต้องมีผู้ติดตาม 3,000 บวกๆได้ยศฟรีแล้วก็มียูทูบเบอร์ VIP ด้วยนะครับต้องมีผู้ติดตาม 3,000 แล้วก็ต้องจ่าย 1,500 วอลนะครับซึ่งอันนี้พี่มียศนี้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นยศ bot นะครับอยากได้ยศอะไรก็ไปติดต่อตรง owner นี้เขานะครับนี่น้องคนนี้เป็น owner นะครับ ต่อไปจะเป็นเครดิตนะครับผมก็คือร้านเนี่ยคือเพิ่งเปิดนะครับเพิ่งเปิดอย่างเป็นทางการก็คืออาจจะยังไม่มีคนมาเติมนะครับแต่ว่า ไม่ใช่ดิอาจจะยังมีคนเติมแต่ว่าไม่เยอะมากตอนนี้ก็มี10เครดิตแล้วนะครับซึ่งนี่เดี๋ยวพี่กดให้เป็น11เลยแล้วกัน นะครับก็คือบอกเลยร้านนี้ไว้ใจได้นะครับ แล้วก็กติกานะครับผมกติกาของ Discord นี้ก็คือห้ามพูดคำสุภาพที่ ต่างๆนานา <laughs> พูดคำที่ไม่สุภาพทุยกู อะไรของพี่เนี่ย <laughs> อะไรกันครับเนี่ยงงไปหมดแล้ว ต่อไปนะครับผมห้องจ้างเกียนต้องแจ้งเกียนจ้างเกียนคืออะไร <laughs> เดี๋ยวห้องแจ้งเกลียนนะครับผมนี่เป็นไงครับ ใครที่โดนเกรียนส่งหลักฐานหรือรูปภาพในนี้ได้เลยหรือแจ้งที่นี่ครับผมมีการแบบดูแลหลังแบบการขายด้วยนะครับ ก็คือแบบใครที่โดนเกรียนอะไรแบบนี้นะครับผมก็มาแจ้งเกรียนที่เซิร์ฟนี้ได้นะครับ และอันนี้จะเป็น rate ฟาร์มต่างๆ มาเรามาเข้าสาระหลักกันเลย นะครับผม rate ฟาร์มอันนี้ของเกม One Piece Awakening นะครับนี่ที่พี่เคยเล่นเป็นไงที่แจกผลนะครับนี่ครับผมก็จะมีเลเวล1ถึง100 จะเป็น 50 วอลนะครับ101ถึง200ไป 75 วอลนะครับก็ตามนี้ครับตามนี้เลย นะครับเลเวล1ถึง450 ก็ 350 วอลนะครับ แต่ถ้าเกิดพี่คิดคำนวณนะลองน้องลองเอา 301ถึง450 มัน 150 ใช่ไหม แล้ว1ถึง100 มัน 50 อ่ะ เนี่ยคือถ้าเกิดฟาร์มไล่แบบเนี้ยไม่คุ้ม ถ้าเราจ้างนะ ถ้าพี่แนะนำนะครับ ก็จ้างอันสุดท้ายไปเลย ถ้าเราเลเวล1ตั้งแต่แรกนะ ก็คือจ้างอันสุดท้ายไปเลยคุ้มกว่านะครับ ถ้าเกิดเรามานั่งไล่แบบเนี้ยมันไม่คุ้มนะบวกลองเอาราคาบวกกันยังไงมันก็เกินนะครับ ก็ถ้าเกิดเป็นพี่ก็จ้างอันนี้ไปเลย จบนะครับ ก็คือคุ้มเลยนะครับ อันนี้มีแมสซิตี้ด้วยนะครับผมก็คืออย่างที่พี่เคยบอกไปว่าร้านเพิ่งเปิดนะครับ ก็อาจจะไม่มีอะไรมากเนาะ เลเวล1ถึง100 ก็เป็น 100 วอลนะครับ เวลละวอลประมาณนั้นนะครับ อันนี้ rate ฟาร์มโลสเลเยอร์มีโลสเลเยอร์ด้วยนะครับ ก็ตามนี้นะครับ ตามนี้แล้วน้องก็ลองเข้ามาดูกัน มีโลกูด้วยนะครับ เป็นไง สุดยอด แต่ก็มีอะไร Blox Fruits นี่เลยนี่ครับผมที่พี่ เขาเรียกอะไรอะที่พี่แบบเล่นแล้วแบบแม่งฟาร์มนานมากนะครับผมเป็นไง <laughs> โอ้โห มีแบบฟาร์มแบบราคาถูกมากเลยเนี่ย เลเวลละ 0.5 อ๋อ เอา 0.5 ไปคูณ500ก็ถูกกว่าดีอ่ะ อันนี้ 1,000 วอลเลยเนี่ย เลเวลละ 1 วอล อันนี้ก็เป็นช่วงๆไปน้องก็ดูเอาแล้วกันนะครับ ก็ราคาก็พิจารณากันเองเลย อันนี้มีโบคุโน Roblox ด้วยนะครับผม เลเวล1ถึง2,000 เลเวลละ 0.5 นะครับ ก็ไม่ถือว่าไม่แพงมากนะครับ ถือว่าไม่แพงมาก โอเค แล้วก็ ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ต่อไปห้องส่งงาน อันนี้ก็คือ อ๋อ นี่คือเขาฟาร์มกันนะครับ งานที่1ส่งงานฟาร์ม rank 1ถึง50 ราคา 50 คนฟาร์มแจ้งแอดมิน นี่เป็นไงครับ จ้างฟาร์ม โอ้โห เป็นไง มีบอกผลงานด้วยนะครับ ว่าเนี่ย ฟาร์มให้แล้วนะ อะไรเงี้ย แจ้งด้วยนะครับ เป็นงานแบบเหมือนแบบซื้อใจลูกค้านะ ว่าเนี่ยฟาร์มให้จริงๆนะ อะไรเงี้ย ดูแอดมินเป็นคนฟาร์มให้เองเลยนะครับ เป็นไง เขาก็มีทีมงานของเขาอะเนาะ นี่ครับ มีการส่งงานด้วยนะครับ ใครฟาร์ม แอดมินคนไหนฟาร์มเสร็จแล้วก็มานั่งส่งงานครับ เป็นไง อัพ stat อัพสถานะอะไรให้เรียบร้อยด้วยนะครับ โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ นี่เป็นไง โอ้โห GayShop โอ้โหเป็นไงครับนี่แอดมินฟาร์มให้นะก็พอมีผลงานแล้วนะครับนี่เพิ่งเปิดใหม่นะครับเนี่ยมีห้องสำนึกผิดด้วย <laughs> ห้องขายของปลอดภัย 100% ห้องขายของทั่วไปห้องกิจกรรม ห้อง Give Away Bot คุยเรื่อง Roblox คุยเรื่องเกมขอเพลงมีหมดนะครับแล้วก็มีห้องพูดคุยด้วยนะครับนี่เป็นไงเราก็สามารถกดเข้าไปได้เข้าได้ครั้งละ10คนนะครับเข้าได้ครั้งละ10คนก็ตามนี้นะครับผมก็สำหรับเซิร์ฟนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่า Discord นี้ดีกว่าสำหรับร้านนี้แล้วกันอ่ะพี่นายขอเรียกเป็นร้านนี้สำหรับร้านนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเหมาะสำหรับคนที่ไม่มีเวลานะขี้เกียจฟาร์มนะครับก็สามารถ จ้างร้านนี้ได้ซึ่งเรื่องเกียร์นี้ก็ไม่ต้องห่วงนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับฝากร้าน GayShop ไปด้วยนะครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย